TikTok นะเจ้าคะ ชื่ออะไรนะ
แดนธรรม
แดนธรรมสุขาวดีนะเจ้าคะก็จะเป็น TikTok ของท่านพี่
เป็นของอาจารย์
แล้วก็ Facebook ก็ อาจารย์และน้องหญิงนะเจ้าคะส่วนของน้องหญิง TikTok ก็จะเป็นพญาธรรมชี้นำทางนะเจ้าคะ
ของพี่โดมก็โดมสุพนิชครับเป็นภาษาอังกฤษครับ TikTok ส่วน Facebook ของพี่โดมพี่โดมเลขาสวรรค์ครับ ของน้องหญิงก็ นี่เป็นอะไรนะ
มันลืมนะเจ้าค่ะก็อาจารย์และน้องหญิง
ของน้องหญิงก็มีอาจารย์และน้องหญิง แล้วก็พญาธรรมชี้นำทาง
แต่เฟซบุ๊ก ของอาจารย์ก็ท่านพี่ของน้องหญิง
เฟซบุ๊กของอาจารย์ก็ท่านพี่ของน้องหญิง
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณอาจารย์ท่านพี่อาจารย์น้องหญิงแล้วก็พี่โดมมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่
ครับ
และอย่าลืมนะติดตามรายการแม่เมานะคะยังไงไหนว่ามานะคะ
ะ
ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงนะคะ ความลับของดาราจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป ถ้าพวกเราไปถึงค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ สะดวกนะคะ แล้วก็แบบมีวันว่างเนี้ยไม่รู้จะไปไหนก็มาเดินงานบ้านและสวนแฟร์กันได้นะคะ ซึ่งจัดถึงวันที่ 11 สิงหาคมนี้นะคะ
แน่นอนนะคะ แล้วก็วันนี้ใครที่อยู่ในงานนะคะ โหลดแอปเลยนะคะ 34 SD แอปนะคะ ตรงนี้มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะ สูงสุดเป็นคอนโดมูลค่า4ล้าน2ได้ 10 แอปนะคะสำหรับตอนนี้ใครอยากโหลดมาโหลดตรงนี้เลย แล้ววันนี้เวลาทั้งหมดของเรานะคะ หมดลงแล้วนะคะ เราก็จะเจอกันใหม่ทางช่องทีวีเนาะวันนี้เวลาหมดแล้วพวกเราทั้ง
ใช่ค่ะ
5 คนไปก่อนนะคะ
5 คน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนค่ะ
รวยรวยรวย
ร่ำรวยค่ะ
รวยรวย ขอบคุณนะ